สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ยังอยู่กับบรรยากาศทุ่งนานะคะ อากาศบริสุทธิ์ลมเย็นๆ ทักทายยามเย็น วันนี้พวกเราจะทำอะไรกันคะเด็กๆหาปูแมนแล้วค่ะ
หาปู
จะลองไปหาปูดูนะคะ เพราะฝนตกเมื่อวันก่อน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปติดตามชมกันในคลิปเลยค่ะ โอ้
เนี่ยเนี่ยรูปู อันนี้ก็รูปูนะแม่นี่นี่
อืม
นี่มีรูประมาณหกรู น่าจะใช่เยอะแยะเลยเราไปหาเฮ้ยมาตรงนี้อีกตรงนี้อีกรูเล็ก
เยอะแยะ
รูเล็ก มา เดี๋ยวเธอใส่น้ำอาจจะมี ตรงนี้จะเป็นรูเล็ก
รูเล็กเหรอ อันนี้รูปูใช่ไหมตูน แม่นรูปูป่ะ
ตัวนั้นมันต้องอยู่ในนั้น
โอ้ยรูปูมันรูลึกนะลูก
แม่จะเอาปูไปทอดกินเหรอ
จะไปทำลาบปูค่ะ
แต่ปูมันอยู่ธรรมชาติของมันและแม่ฆ่าสัตว์เหรอ
เอา ก็เราต้องกินเพื่ออยู่สิคะลูก
กินเพื่ออยู่กันเรียกว่าฆ่าสัตว์
อืม เอาคือพอเห็นละตูน
เอ้าแล้วมันจะได้กินหมูกระทะเหรอถ้าถ้าไม่ฆ่าสัตว์
ฮะ เออ
น่าจะได้กินลาบปูมากกว่าเอาสิ ปูปู
ไม่ได้อะลูก
ลองเจอสีดำๆมาขุดมาขุด
อุ้ย
ต้องต้องไปเบิ้งนะตอนนั้นดู
โอ้ปู โอ้ ต้องรอฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกก็ค่อยสิออกได้นี่ปูนี่ กี่ได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้เปล่าเลย
มันบ่เห็นโตมัน เอาเสียมมันนี่ดู
เฮ้ยตัวนี้มัน
จับเอา
<laughs>
ตุน
จับเลย
ตื่นจับ
จับตุน
จับเลยค่ะ
พี่ถ้ามีแล้วอย่าไล่ปูนะมีแล้ว
ยัดลงไปยัดลงไป ค่อยๆเดี๋ยวสิจกเอาตัวมัน นั่น มันจกตัวแม่รู้ ทั้งตัวมันก็บ่อยู่ลึกอยู่เด้อ เออนี่อยู่ตื้นๆล้างโตล้างโตก็อยู่ลึก อายุน่ะ นี่มันมาอยู่นี่
ข้าวเดียว มันจะพี่ก็ทำนี้ทั้งหมด
เนี่ยบ่อึดบ่อยากดอกนี่หาขุดเอาหัวใหม่ๆนี่ นี่หูนี่ก็ได้เด้อเนี่ยเนี่ยหมู่เนี่ย เนี่ยหัวใหม่ๆนี่ขุดเลยเนี่ย เนี่ยอีกคุยนึงอ่ะมันอยู่ใหม่ๆนี่ สิไปหาขี้หัวใส่ว่า เออหูใหม่ต้องขุดหูใหญ่เด้อหูน้อยบ่ต้องขุด
อืมเจอแล้วเจอแล้ว
หาขุดหูใหญ่
ถ่ายอีกไม่กี่ อันนี้หรอก
เนี่ยหูใหญ่ๆสิ หาขุดหูใหญ่หูน้อยบ่ต้องขุดขุดหูใหม่ๆ เดี๋ยวว่าหูนะก็หัวคะน้ามันไหนขุดบ่ได้ดอกลูก นี่หาเบิ่งบ่เนี่ยหาเบิ่งหูใหม่ๆนี่ เอ้ยเฮ็ดไปได้กองขี้หัวใส่ละ
ว้ายเนียบ
อุ้ยว้าวไปแล้วนะ
เนี่ยกองขี้หัวหมวยมาค่อยบอกแม่แล้วเนี่ยกอง
ตุนกล้าจับตัวใหญ่ๆแบบนี้ไหม
ไปเลยใช้ได้ไหมคะ
ยัดยัดยัดลงไปยัดลงไป
เย้ขยับที่ได้เท่าไหร่
ไป ไปไปไปรู้ต่อไปครับ
จะได้พ่อลาบอยู่ได้ค่ะ จักถ้วยหนึ่ง อืม หูหลาย แต่ต้องหาหูใหม่ๆ
ไอ้น้ำหงอยู่เนาะจับเอา น้ำหงก็จับเอา
พอแล้วมั้งคะ <laughs> ยิ้มสวย <laughs> ดีใจไหมลูกได้มาหาปูเนี่ย
ดีใจ
หนูได้กี่ตัว
ยังไม่ได้นับอ่ะ
อ่ะกวาดดินถม
เอาจับเร็ว จับเร็วเจ้าจะเข้ารูแล้ว
ควายมา
จับเร็ว จับเร็ว
คุณแม่ควายมา
เอาใส่หมวง เออไหนได้กี่ตัวแล้วลูก
ได้สิบได้สิบเอ็ดตัว
โอ้อ่ะปิดฝาไว้
กินก่อนแม่ หนูอยากให้ถึงยี่สิบตัว
หาปูนาในวันนี้ภารกิจสำเร็จไปดูกันนะคะว่าหน้าตาลาบปูจะออกมาเป็นยังไง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
เอาเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพ